สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปเทียนทะเล19นะครับ ไปซ้ำนะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับ ซื้อกุ้งที่ไหนครับ ดูนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาครับเพียบเลยนะครับซื้อกุ้งนะครับ มีหลายไซส์นะครับ เปิดตั้งแต่ตี 5นะครับ ไปแล้วครับทยอยกันไปนะครับ เราต้องรอเที่ยวต่อไปนะครับ นั่งเรือไปนะครับ ไปที่บ่อนะครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับ ครับเดินทางครับ กำลังไปที่บ่อนะครับ ตัวแรกครับ ครึ่งโลได้ครับ 6-7 ขีด ไปตั้งคันอยู่ไกลนะครับ วิ่งไป กล้องเลยไม่ได้เห็นนะครับ โอเคนะครับ อยู่ด้วย โอ้โห หลุดครับเพื่อน กินหมิ่นนะครับ นู่นครับเพื่อน เพื่อนทินได้แล้วครับตัวหนึ่งโอ้กำลังถ่ายเพื่อนทิน คันนี้กิน ช้าไปหน่อยครับ หลุดเลย เสียดายนะครับ หลุด2ตัวแล้ว โอ้โหปลานิลครับ ปลาหมอสีครับกินกุ้งครับ ตัวมังเลยนะครับ เพื่อนๆได้ตัวแล้วนะครับเพื่อนทินครับเพื่อนทิน โอ้โหไซส์เดียวกันหมดแล้วครับ สวยงามครับ ได้จากกระพงแว้นนะครับวันนี้ครับ พี่ คันมันยาววัดไปพันไอ้นี่วะ ไม่คันมันยาววัดพันไอ้นี่วะถึงไหมตัดถึงไหม จะตัดสายล่ะ คันมันยาวปล่อยแล้วพี่ กล้องเกิงจับเละหมดเลยโทษทีเพื่อนคันมันยาวครับ วัดไปติดกิ่งไม้ ตัวสวยอยู่ครับ 2-3 โล น่าจะได้2 โลนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับ โอ้วัดไปติดต้นไม้นี่ก็จะขาดซะแล้ว ได้ครับเมื่อกี้ติดต่อครับล้างต้องนานครับหลุดได้ ดวงดีจังเลย อย่าให้หย่อน โอ้โห5 โลต้องมีนะครับ ว่าเมื่อกี้พี่ติดต่อเหรอ ดีไม่ดึงขาดนะครับดีใจเย็นปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วปลาว่ายออกครับ อย่าให้หย่อนครับอย่าให้หย่อนช้าๆ ไม่ต้องยกแรง โอ้โหมันติดข้างครับมันเหมือนดูใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ตัวสวยอยู่ โอ้โห น่าจะร่วม2 โลครับ ติดข้างครับก็เลยดูใหญ่ครับอัดหนักไปหน่อยโอเคนะครับ ตัวน่ากินอยู่นะ ตัวเล็กนะครับ กินขวดล้ม ทุ่นไม่วิ่ง นึกว่าตัวใหญ่ ทุ่นไม่วิ่งครับทุ่นนิ่ง โอ้ตัวเล็กมากครับตัวนี้ สุดยอดครับ ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัวครับอีกแต้มหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่นะครับ วันนี้ได้แบบแว้นๆนะครับ โลกว่าๆขอให้กินนะครับแค่นี้ก็สนุกได้ครับเพื่อนๆ กินกลืนเลยนะครับ โลนึงน่าจะได้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มมาครับเริ่มมาเงียบไป2 ชั่วโมง ครับนี่เพื่อนๆนักตกปลาครับกำลังกลับกันนะครับ มารอเรือกันเยอะเลย ครับ แบกกันเป็นกระสอบ นี่ก็กระสอบนะครับ
วันนี้ก็พอได้นะครับ พอได้พอสมควรนะครับ แต่ไม่มีตัวใหญ่นะครับ ไม่มีตัวใหญ่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คลิปหน้านะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ